สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนสิบโมงเช้ามืดตื้อๆเลย ฝนตกค่ะ วันนี้ฝนตกพี่น้องในกลางร่มบ่นี่ ฝนตกฝนตก ภาคใต้ฝนตกค่ะ เป็นตาเห็ดออกเร็วดิภาคใต้ ฝนตกแล้วใบไม้ก็เริ่มแตกยอดแล้ว ใบไม้เริ่มแตกโอ้ยต้นอันนี้เด้นี่ต้นคือบ้านเฮานี่ไหมอหย่างอันพันงาพันเงอนี่ไหม นี่ เขาเอิ้นหยัง อันอีหยังนางพญาพันงาบอกอีหยัง พันกิ่ง <laughs> แต่เอิ้นนะอ๋ออยู่นี่ก็มีเนาะคือบ้านเฮา โอ้ ฝนตกน้ำไหล น้ำไหล ดูเขาตัดต้นไม้ นั่นก็สิ เหมือนบอนไส้บ้านนะนะตัดสั้นๆเดี๋ยวมันก็แตกออกมาเป็นพุ่ม เดี๋ยวหน้าร้อนมันก็จะแตกออกมา อันนี้ไม่เป็นอันอพาร์ตเมนต์นี่พี่น้องว่ามันบ้าน เป็นอพาร์ตเมนต์สองชั้น แล้วก็ อยู่หลายครอบครัวอยู่มั้งในนี่ อพาร์ตเมนต์ เมืองนี้เงียบ เงียบป่ะพี่น้อง ในตัวจังหวัด มิดอิมซิมมิดอิมซิม เมื่อวาน หาโมงกับร้านค้าปิดเบิดช้อปปิ้งไม่ได้ช็อปเราหาโมงเย็นเขาเจ้าปิดนี่จาก นี่กำลังแตกยอดนี่เห็นไหม นี่กำลังแตกใบ รูปเล็กหน่อยวาดงานนั่นศิลปะเขาพี่น้อง อ่า นี่กระเบื้องอะไรให้เด็กหน่อยวาดวาดรูปแล้วกระเบื้องมาปู ห้างนี่ป้าด upp till sjuttio procent. What they say they open เปิดจังม่วงอะ What time they open?
มันก็ปิดวันอาทิตย์บ่มื้อนี้สิบเอ็ดโมงเลย ไม่ปิดวันอาทิตย์บ่พี่น้อง สิบเอ็ดโมงเลยสิสิบเอ็ดโมงเลยยังบ่เปิดไหม เออบ้านเขาเจ้านี่ล่ะอยู่นอกเมืองไอ้อยู่ต่างจังหวัดนั่น ห้างเขาสิปิดเสาร์อาทิตย์พี่น้อง กับวันหยุดนักขัตฤกษ์จังซี้แหม บ้านเฮาน่ะวันเสาร์อาทิตย์น่ะเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่นบ่ คนก็ออกจากบ้านเสาร์อาทิตย์ อยู่นี่บ่ค่ะเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านพักผ่อน วันธรรมดาทำงาน ตลาดอาหารเปิดอยู่เด้นี่ อันนี้เปิดเก้าโมงถึงถึงหกโมงเย็นร้านอาหารนี้พี่น้อง คาเฟ่นี่ไหม เปิด klockan นี่ nio till åtta på kväll อ่าหกโมงเย็นก็ปิด ทางยางมาหาเก็บของพี่น้อง เพราะว่าพอยายพรเช่าอยู่นี่เช่าบ้านอยู่นี่ เช่า บ่แม่นโรงแรมหรอกเป็นบ้านที่ บ้านเป็นหลังเขาจะให้คนเช่า เช่าเช่าเป็นรายวันน่ะแหม อันนี้ร้าน robot เหรอ อันอ่าร้านนี้ซูชิพี่น้องอันแต่ว่า อันมีหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารไหม แต่วันนี้ปิดเหรอ Det stänger idag แน่ เปิดสิบเอ็ดนาฬิกาถึงสามทุ่ม Söndag tolv till tjugo อ๋อวันวันวันอาทิตย์เปิดสิบสองถึงยี่สิบ อ่ะฮอดบ้านแล้วพี่น้องว่าวเง่า ถึงบ้านแล้วค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ